สวัสดีค่ะจิงจิงเจเจนะคะวันนี้เราจะมาทานข้าวใบพานกันที่ร้านนี้นะคะชั้นสี่ค่ะบารกินกันกับเพื่อน,นคุณคุณนี้นะคะฮิโรคุคุณคุณนี้นะคะไปกันค่ะถึงแล้วนะคะทุกทุกคนกำลังขออนุญาต่าถ่ายได้ไหมคะถึงแล้วคะ่ะไปกันคะ่ะเป็นร้าน สวัสด okay? ja. <e okay? ีค่ะทุกทุกคนคุณพิงใเจแปนนะคะวันนี้พามาดื่มกันกับฮิโรคุนกับคุณคนนี้นะคะร้านดื่มที่สถานีรถไฟเกียวโตนะคะร้านดื่มเป็นร้านดื่มนะคะบาย

นีนนนคุป้าคุณคุณนี่เอ,เอินมา,ยนายอ,อยู่ชั้นสี่นะคะบรรยากาศร้านตรงไปก็จะเป็นสถานีรถไฟเกียวโตนะคะบรรยากาศร้านข้างล่างนะคะข้างล่างก็คือเป็นร้านฮับนะคะ ค <So S 2> ้านั like ่งนั่งมากเลยค่ะนะคะมาเที่ยวเกียวโตนะคะคุณพิงจะพาทินพาเที่ยวนะคะร้านยืนก็จะถูกกว่าทั้งนะคะมาอเอมเออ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 ออเออเเออเออเออเอะเออออเออเอออยอนอ

มาคะเนื้อกุบมากเลยค่ะทุกทุกคนค่ะนี่กุบไบโอบานะคะทานกับซาชิมินะคะ จะมีกลิ่นคล้ายๆบ้านเราก็ผักไคยงนะคะหอมมากค่ะลองกันนะคะลองกินกันนะคะหอมกับปลาไทยน,น,นะคะปลาไทยแล้วก็มีไดก้องนะคะหอมมากค่ะ ได้บิล320เยนหรือ340เยน340เยนน่าเจ๋งมากน่า800เยนอร่อยมากค่ะค่าเมนเมนูที่ร้านนะคะทุกๆคนจะมีหลายราคานะคะ500เยน420ทุกอย่างก็ถ้าเราอยากจะทราบราคาเงินไทยสมมุติว่าวันนี้เหรียญเงิน 3าบาทนะครเราก็เอา500เยเยนคูณจุด30นะคะก็จะได้ราคานั้นนะคะมาอีกเมนูเลยนะคะคห้ามโมห้ามโมห้ามโมค่ะห้าโมร้านนี้อยู่ใกล้ๆแต่สถานีรถไฟเกียวโตนะคะไม่แพงคะ่ะบี้หลวอีก่า่อ่าอ่ <laughs> อา ที่ข้างหลังเมนูอีกเมนูที่เราดูเมื่อกี้นะคะเมนูหลากหลายนะคะโอเคค่ะขอดูเครื่องดื่มนะคะเครื่องดื่มคือเบียร์นะคะคุกค่ะเบียร์เบียร์สดน,นะคะและ้วก็เป็นชยราคาค่ะไม่แพงค่ะนี่สั่งไอ้ปลาแซลมอนมาก็อยู่ในราคาร้อยเออคูณ สามสิบนะคะคก็จะได้ร้อยีบาทอ๋อนี่เพิ่งดื่มนี่ค่ะซอสวิ้งห้ามมหมอบีบรอดสก็หาหมอบร็อกีหกร้อยแปดบเยนนะคะคูณส3 0นะคะ,คน,ะ,คะนี่หมดไปแล้วคะ่ะอร่อยมากนหนดังี่คนไทยชอบมากเลยแซลมอนนะคะ,นะคะ มินิงงชูด้วยนะคะเราญี่ปุ่นซาเกญี่ปุ่นนะคะข้างหน้าข้างหลัง่าร้านก็มีไก่นะคะมานะคะมีระทานมาทานนะคะอร่อยแล้วก็ปลาสดทุกอย่างมียาอร่อยนยคะฮาโมเดฮาโมเดค่ะที่เกียวคนส่วนมากก็มีทั่วประเทศญี่ปุ่นนะคะแต่ส่วนมากที่จะทานก็จะทานที่เกียวโตนะคะ

อร่อยมากค่ะซอสทีสส่จิ้มเนี่ยก็ยจะออก,กเปรี้ยวๆเพราเรื่องอูเมะเนี่ยอ่าลูกท้อค่ะลูกท้อเปรี้ยวค่ะเ,เป็นน้ำจิ้มนะคะให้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 

เห็นมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งเมนูแล้วนะคะเป็นฮอรโมนเด็ดฮอร์โมนค่ะ,นนะ,ค,ะคือเครื่องในไส้อ่ะคะ่ะไส้ไส้ผัดไส้นะคะฮอลโ,โมนค่ะผัดไส้นะคะไส้ติดมันอร่อยเลยคะ สวัสดีค่ะที่ชมคลิปคุณพิงค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ s ั b ส c r i b ์และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเจอก,กัน,นคลิปนาคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ